เราไม่มีหูฟังเลยเนาะเออ เออ ล่าสุด นะ
ตายหนึ่ง
อืม
ตายหนึ่งบาดเจ็บสี่
ไม่รู้เมื่อวานเนาะ
ล่าสุดเนี่ย พากันยิงกันนะ
ไทยเสียชีวิตหนึ่งราย
ที่จริงเนี่ยสมัยสมัยก่อนเนี่ย ต้องผู้นำนะ เป็นคนมาอยู่แนวหน้าเนาะ จริงนะ <laughs> นะ มา เออ คณะรัฐมนตรีทุกคนหรือนายกอย่างเงี้ยมาอยู่แนวหน้าหมดอะไรประมาณเนี้ยจะได้รู้ ลงมาจะดูสถานการณ์ไง
แม่ทัพเนาะ
แม่เออแม่ทัพเนี่ยอยู่อยู่ข้างหลัง เวลาเดินเห็นไหมเห็นเดินนำหน้าคนทุกคนนะ เวลาออกรบต้องออกนำหน้าด้วยนะ
ถึงจะเป็นแม่ทัพได้
<laughs> เดี๋ยว ใช่ ไม่ใช่อยู่แนวหลังเนาะ
แต่ทุกวันแปลกเนาะ
ทุกวันนี้แปลก เออสั่งการอย่างเดียวไม่อยู่แนวหน้า มันก็เลยสบายเกินไปไง
ตลาดขึ้น
สมัยก่อนเนี่ยแม่ทัพนักรบหรือผู้นำต้องออกอยู่หน้าอยู่แนวแนวหน้าเนาะ เออนะ เออเห็นไหม ทุกวันนี้ มันมันมันรบแบบใหม่เนาะ สังคมมันเปลี่ยนไปเนาะ ทีนี้คนเดือดร้อนคืออยู่ อยู่หน้าแนวแล้วก็อยู่อ่าอ่าบริเวณที่ปะทะเนาะ อ่าซึ่งก็น่าเป็นห่วงชาวบ้านเนาะ ที่อยู่นะ ที่อยู่ตรงนั้น ดีว่าเมื่อคืนนี้อพยพไปตั้งแต่เมื่อวานเลยเนาะ เข้าสู่สถานที่ปลอดภัยหมดแล้วเนาะ อ่า แต่สถานที่อพยพก็ต้องมีแล้วทีนี้ต้องมีอาหารมีน้ำดื่มมี หลายๆอย่างและหน้าหนาวด้วยอยู่สิเนาะ บางคนก็ยังดีนะเอาผ้าห่มมาด้วยตอนนั้นตอนเขมรยิงอะเนาะ ก็กลัวนะใครไม่กลัวเนาะ ใครไม่กลัวก็ไปอยู่ไปอยู่แทนบ้านเขาก็จะสละให้ช่วงนี้นะ <laughs> จริงไหม เออ อืม เพราะฉะนั้นอ่าเห็นไหมสงคราม การสู้รบการทะเลาะกันมันไม่ใช่เรื่องดีเลย จริงไหมมันเดือดร้อนเนาะ เห็นไหม คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ทำมาหากินอย่างชาวบ้านตาดำๆนี่เนาะเห็นไหม เออได้รับ ผลกระทบบ้านเรือนเสียหายสารพัดสารเพสัตว์เลี้ยงต่างๆนานา เนาะอืม นะ เพราะฉะนั้น อ่าสงครามสมัยเนี้ย มันก็เกิดอยู่ตลอดแหละเห็นบอกสมัยนี้ไม่มีสงครามมันไม่ใช่นะ เออเห็นไหม ขนาดอยู่ยูเครนรัสเซียอะไรเนี่ยเห็นไหม อิสราเอลอะไรเขาก็รบกันทั่วโลกกันแหละเนาะเห็นไหม เพราะอะไรเพราะกิเลสตัณหาความขัดแย้งความไม่พอใจความไม่ลงรอยกันเห็นไหม อ่าทุกวันนี้มันยิ่งเพิ่ม ความตึงเครียดขึ้นมาและสงครามแบบใหม่เห็นไหม ตึกรามบ้านช่องถล่มวิบัติไปหมดเห็นไหม เออนะสมัยก่อนยังเอาลูกธนูยิงกันนะ จริงไหม โอ้โหยิงเฉียบจุ๊บเข้าไปยังดึงออกได้สมัยเนี้ยโอ้โห กดปุ่มระเบิดวิ่งตุ่มเลยเห็นไหม เออเห็นไหม มันมันมันคนละยุคคนละสมัยจะน่ากลัวมากเนาะ และจิตใจคนก็น่ากลัวมากในตอนนี้เนาะ เออ อืม ปัจจัยขาดกิเลสขาดศีลขาดธรรม อ่ะเอา ไหนไหนถ้าเดือดร้อนเราก็ต้องเดือดร้อนด้วยล่ะทีเนี้ยผู้อยู่แนวหลังเนาะ จริงไหม เออทำยังไงล่ะ อันนี้ใช่ไหมโอ้โชติกานี่มาสองร้อยเลย <laughs> เออ เนาะเอา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันระดมทุนผู้รักชาติเนาะรักแผ่นดินเรา อ่าช่วยผู้เดือดร้อนศูนย์อพยพกันนะเออเรื่องน้ำดื่มเรื่องอ่า อะไรนะข้าวที่กินอยู่อาหารเนาะเออนะ โดยผ่านทางหลวงตาเนาะ เออได้ได้ได้เนาะ อ่า อ่าตอนนี้ วันวันวันนี้เท่าไหร่วะทนาย ไม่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  เมตตาปัญญาร่วมบุญสามร้อยบาทเห็นไหม
จริงไปแล้ว
สี่หมื่นเนาะ เออ นะ
ที่โอนไปแล้ว
อ๋อ เอาอย่างนี้กันแล้วกันเนาะเออ อ่าร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยเนาะซื้อน้ำซื้ออะไรเนาะเออซื้อข้าวปลาอาหารศูนย์อพยพแล้วก็ กู้ภัยเราหลวงตาเมื่อคืนนี้ ไปหลายหน่วยแล้วเนาะ เข้าสู่พื้นที่ อพยพมาเนาะ แล้วก็เฝ้ารอดูอยู่เนาะอยู่ตรงนั้นแหละเนาะ ทีนี้ใครอยากร่วม บริจาคน้ำนะทำครัวข้าวกล่องเนาะ ก็เชิญได้เนาะหลวงตาก็จะเข้าไป เออ support เนาะประเสริฐประเสริฐสามร้อยบาทเนาะนี่อ่านให้ก็ได้นะถ้าใครโอนเนี่ยก็จะอ่านรายชื่อให้ <laughs> จอยสองร้อยจอยชวนชื่นนะ แต่ผัวไม่เคยโอนเลยนะมึงอะ <laughs> เดี๋ยวสินทรัพย์สองร้อยมา อ่าอีเปี้ยวสามพันบาทนี่บอสเปี้ยวเราเนาะ จูลี่ห้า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 เนี่ย อะไรวะเนี่ยอ่านว่าอะไรไงวะ เอ่อ บักเชียบักเชียนว่างั้นบักเชียน บักเชียนหนึ่งร้อยบาท <laughs> บักเชียน <laughs> เออนะ เออ เออถัดบัญชาเนาะเออนะเออแล้วก็พรทิพย์ศรีสวัสดิ์หนึ่งร้อยบาทนี่เห็นไหม อ่ะอย่าอย่าจะ อ่าฉัดบัญชาผลเกิดนี่ห้าสิบบาทนะได้หมดเนาะได้หมด ร่วมกันเนาะ ออน ออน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 เนาะหนึ่งพันบาทดำรงวงทองสามร้อยบาท ประกอบคงเนียมหนึ่งร้อยบาทอ่า อ่ะ อันนี้อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษเนาะหนึ่งร้อยบาท อ่ะพออีจอยยังไม่โอนมาเลยนะพออีจอยแสดงว่าไม่มีตังค์เลย <laughs> อันนี้หนึ่งร้อยบาทอ่านไม่ออกเนาะ เออชัยกระแชงชัยกระแซงนะน้ำลึกเอาตื้นสองร้อยบาทลำพาเออลำพาหนึ่งร้อยบาท หากินสามตายหนึ่งร้อยบาท โอ้นี่ผัวอีจอยมาแล้วเนาะสองร้อยบาทนะ ทานศีลภาวนานะปนสี่ห้าร้อยบาท ลินดาแซ่เซียวสองร้อยบาท นี่พูดเพราะๆหลวงตาว่า <laughs> ว่าว่ามวนมวนเจ๊ เออแอร์ผัวอีพึ่งเนี่ยห้าร้อยบาท นี่พูดพอแล้วสวัยห้าสิบบาทเนาะ เออสมบัติเนี่ยสมบัติกำเนิดสัง เนาะ สังกำเนิดสังหนึ่งพันบาท แต๋วแหววนี่หนึ่งร้อยบาท อันนี้อ่านไม่ออกห้าสิบบาท <laughs> เออ จากสปปลาวว่างั้น <laughs> โอ้ยกำลังกินปันกจีอยู่คิมกับมันโดสามร้อยบาท ภาวนาไม่นี่ สามร้อยบาท อัมพานะอัมพาหนึ่งร้อยบาท <coughs> โอ้อ่านไปอ่านมาเสียงจะหมดเลยนะเนี่ย นะ ตอนนี้อ่ารู้สึกว่ามีมีกี่ศูนย์ตอนนี้ ตอนไหน
ศูนย์อพยพไม่ได้เช็คครับ
พัชชาสามร้อยสามสิบสามบาทเนาะสาธุ อ่ะตอนตอนนี้สามจังหวัดเลยเนาะ สามจังหวัดเนาะพ่อใหญ่คุณเนี่ย หนึ่งพันบาทเนาะ อ่าอะไรเนี่ยหมึกว่างั้นหมึกสองร้อยบาท พ่อพิจารณาซีซีซีว่า แหมพ่ออีเป่งเป่ง ซีอย่างเดียวเลยนะมึงอ่ะ อันนี้ข้าขาวในแดนธรรมร้อยห้าสิบบาทเนาะ สิมแสวงบานห้าร้อยบาทนี่ นะ ดูเช็คว่าอ่าเฉพาะศูนย์หนึ่งก็มีห้าร้อยคนเนาะ
ทีมกู้ภัยเราทั้งหมดแปดทีม ห้าสิบกว่าคน
โอ้ทีมกู้ภัยห้าสิบกว่าคนเนาะแปดทีมเนาะเออเห็นไหมกระจายอยู่เนาะเราลองออกโดยช่วยเหลือ อ่าพี่น้องอ่าที่ศูนย์อพยพด้วยเนาะ ยายหนึ่งร้อยบาทเนาะอืม นี่เห็นไหม ยามเรามีภัยเราไม่ทิ้งกันเนาะอืม เออนี่เมียไอ้คิมมาแล้วห้าร้อยบาทกว่าจะตัดสินใจได้ก็อยู่นานเหมือนกัน
ไม่ค่ะ ในบัญชีมันโอนไม่ได้
ปิดรวม
พรชนกหนึ่งร้อยบาทเจ้าข่าวอ่ะนะ แล้ว หลวงตากำลังบอกว่าเออประมาณ อันนี้สอนรามเนาะสอนรามหนึ่งพันบาทมดรังสิมันสองร้อยบาทเนาะ ไล่แทนคุณหนึ่งร้อยบาท เนี่ยคนไทย คนไทยเราไม่ทิ้งเนาะอยู่แนวหลังเนาะ เอ่อรู้สึกว่าทหารจะบาดเจ็บกี่นายนะทนาย
บาดเจ็บสี่ครับเสีย
บาดเจ็บสี่เสียชีวิตหนึ่งแล้วตอนนี้เนาะอืมช่องอ่านมาเนาะ เออแล้วผ้าห่มกูไม่กระจายเลยเลยแบบนี้
ไปคนนั้น
ชนิดาเนาะเออหนึ่งร้อยบาทเนาะ อ่าอันนี้อ่านอ่านอะไรวะอะไรวะ อ่าสองร้อยบาทเนาะ เออร่วมมือกับหลวงตาห้าร้อยบาทแค่รู้โลเมอสาธุพินหนึ่งร้อยบาทเนาะ อ่า วินกี้เนาะวินกี้เนาะ หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเมื่อคืนนี้บาดเจ็บสี่เนี่ยอ่าเสียชีวิตหนึ่งเนาะ นะ นี่เห็นไหมอืมเดี๋ยวหลวงตาก็คิดว่า เราน่าจะ อ่ามีไข่หลายใบอยู่เนาะปาเข้าไปก็ได้เนาะ อ่า สุรศักดิ์หนึ่งร้อยบาทเนาะเห็นไหม เขายิงเราเราก็มีแต่ เหมือนเรายิงปืนไม่เป็นไงวะอย่างเงี้ยเนาะบางทีก็นะเดี๋ยวจะส่งกูบาหมูเข้าไปอยู่เมื่อเช้านี่หมั่นไส้เลยขับรถกอล์ฟชนเสาไฟไปเลย เออเพราะหมั่นไส้เขมรมางั้น อ่าพิมพ์สุภาลักษณ์หนึ่งพันบาทเนาะ เอพัดพงศ์เอสุพัฒพงศ์เนาะห้าสิบบาทจิตรดาหนึ่งร้อยบาทเนาะ อ่าอ่ะอืม นะเสาไฟกูก็หักไปเสาหนึ่ง <laughs> สงสัยมันไส้เขมรมั้งกูว่าหมูนี่เนาะเดี๋ยวจะส่งไปชายแดนอยู่สัก สองอาทิตย์นี่เนาะ เมลี่หนึ่งร้อยธนเดชหนึ่งร้อยบาทนี่เห็นไหม เห็นไหมพวกเรา อันนี้ อ่ามาแล้วมาแล้ว เนาะวันนี้วันนี้อ่าเราจะเฝ้าติดตาม อ่าอ่าอัปเดตหรือทีมงานของ อ่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ และทีมกู้ภัย โดยทนายสวินก็จะอัปเดตอยู่เนาะ อัปเดตสถานการณ์ นะ ว่าเราจะเข้าไปยังไงช่วยเหลือยังไงมั่งเนาะจะแจกสรรปันจัดสรรปันส่วน หลวงตาหนูโกรธเขมรมากว่างั้น อ่าไปไหมไปด้วยกันไหมนี่กับครูบาหมูเนี่ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะส่งไปแนวหน้าเลย <laughs> นะ นะบางทีเขาก็กวนเราจริงๆอ่ะนะเขมรเนาะ เออร่วมบุญกันหลวงตา เออนะ ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะ เออเดี๋ยวก็ยิงเอาเดี๋ยวก็วางกับระเบิดอยู่มันก็กวนบ้านกวนเมืองจริงๆอ่ะเนาะพูดแล้วก็ ดำรงวงทองนะ พระเกเรหนึ่งพันบาทนะค่าเสาไฟบาท ครูบาหมูพร้อมมากว่างั้นเขาว่าเอาพร้อมบวกครูบาหมู พร้อม อ่าใช้ขายย่ามขายอะไรอยู่ ระดมทุนเพื่อจะไปซื้อปืนลุยกับเขมร
คุณบอกผมเป็นแนวหน้าคุณประสิทธิ์นะ
เอาละถล่มเลยไหมหลวงตาถล่มเลยเนาะเออเนาะให้มันจบจบไปสักทีนะอย่าไปนั่นกัน นี่เห็นไหมชาวบ้านก็อยู่ไม่เป็นสุขเนาะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ฝนเข้า เออเอาไปเอามาไม่รู้จะอยู่ทำมาหากินยังไงเนาะ จริงไหมล่ะ เออเอาให้มันจบกันไปเลยดีกว่าเนาะ รู้กันรู้กันทำทำอะไรก็ทำให้สิ่งที่สุดซะ อ่ะอ่าเนาะคาราคาซังจะลบก็ลบกันให้ถึงที่สุดซะ จะอยู่ก็จะจะอะไรนะ อ่าจะอยู่กันแบบสงบแบบ อ่าบ้านพี่เมืองน้องก็อยู่กันแบบนั้นเลยไม่ต้องมีเรื่องอะไรอีกอย่างเงี้ยเนาะ เออมันต้องอย่างนี้เนาะเอาให้จบซะคุยกันให้จบไม่คุยคุยกันไม่จบก็ จบซะมันมีสองอย่างแค่นี้แหละเนาะ เออนะเออ ระหว่างเขมรกับเราใครจะเป็นเมืองขึ้นไทยจะเป็นเมืองขึ้นหรือเขมรอย่างที่ก็ซัดกันให้มันรู้รำรู้แรงอย่างเนาะ เออกูเป็นภาคก็ กูไปอพยพเนี่ยไม่รู้กี่หนแล้วเนี่ย
คนไม่มีรถไง
อ้าว
ต้องไปช่วย
นะ
ไอ้พวกมีรถ
กูขนรถไปไม่รู้กี่คันรถแล้วเนี่ย
นี่ผมไม่มี
เดี๋ยวไปขนเดี๋ยวย้ายกลับมาได้ออกอยู่เนี่ย มันใช้เงินวันละห้าหกหมื่นเลยนะเว้ยจริงไหมเราเออ เอาให้มันจบจบซะ รัฐบาลก็ไม่ได้เอาเงินมาให้กูงบประมาณนะเว้ย เนาะมีแต่พวกเราเนาะพูดแล้วก็ ร่วมใจกัน เราเสียกำลังพลหนึ่งนายชายนะ อืม แนวหน้าอยู่เนี่ยเนาะ เออเอาให้มันจบจบไปซะ เนาะอืม ถ้ากูไม่บวชกูไปเป็นนายกแล้วนะเนี่ย ถ้ากูเป็นนายกแล้วมึงเอ้ยเนาะ เออกระจุยเนี่ย นะอืม มันไม่จบมันคาราคาซังไง เออเราไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยเนาะมันสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้ชาวบ้านอยู่ ชายแดนนะไม่รู้จะทำมาหากินยังไง นอนหวาดผวาอยู่นี่นี่ นะน่าน่าน่าเป็นห่วงชาวบ้านนี่แหละนะตามแนวตะเข็บนี่เนาะเออจะเอายังไงไปยังไง เออชีวิตคนไม่ใช่ผักปลานะเว้ย เนาะเออชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำยังไงก็ทำซะ นะจะเจรจาก็เจรจาก็ จบซะ นะปลดอาวุธกันซะแล้วแถวชายแดนให้มันมีแต่หนังกระติกอย่างเงี้ย เนาะ เออให้มันยิงกิ้งกากระ ป้อมทหาร จริงไหมอย่าเอาปืนให้มามันยิงคนตายนะมันยิงขาเขาเห็นไหมเออนะอืม จะเอายังไงก็เอาให้มันรู้เรื่องรู้รู้แดงไปซะ นะจะลบก็ลบเนาะอ่าอย่างเงี้ย นะ อ่านี่หลวงตาขอพูดบ้างก็ดีนะ นะ คือหลวงตาว่ามันคาราคาซังอ่ะ นะ เราก็อยากให้มีสันติภาพนะ เพราะว่าเราเนี่ยชอบสันติภาพความสงบสุขมากกว่าเนาะ เออแต่นี้เขาเขาไม่ค่อยชอบ นะ อ่านะ ยุแยงตะแคงรั่วพอเราเผลอหน่อยเขาก็ยิงมาแล้วอย่างเงี้ย พูดง่ายๆว่า กวนกวนอ่ะนะ เออยุแยงตะแคงรั่ว เห็นไหมโอ้มีเอ่อ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดลงบุรีรัมย์แล้วเห็นไหม ลงที่สนามแข่งรถหรือเปล่าวะ อ่า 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 คงไม่มั้ง ลงที่บุรีรัมย์ไม่รู้จุดไหนอาจจะอยู่ชายแดนเนาะไม่ถึงตัวเมืองบุรีรัมย์ละมั้ง นะอืมนะคงไม่ไกลขนาดนั้นเนาะ อ่าเล็งมันแม่นๆหน่อยก็ได้นะอืม เฮ้ยมันจะถึงวัดเราไหมบ่อน้ำพระอินทร์วะ มามานี่กูว่าร้อยกว่ากิโลนี่ถ้ามันยิงได้ถึงแล้วเนี่ย อ่ะกูยิ่งไม่มีหลุมหลบภัยอยู่เนี่ย <laughs> เราก็อยู่ใช่เหมือนกันนะ เออนะ <coughs> แต่ไม่เป็นไรหรอก ด้วยบุญบารมีของหลวงตาสิ้นคิดเนี่ยโอ้ ระเบิดตกลงมาก็ไม่แตกหรอก แอล เอ็ม นะไม่แตกไม่แตกเนาะ กูน่ะแตกแทน <laughs> แตกตื่นไง วิ่งเลยล่ะจีวรปลิวเลยล่ะผ้าวันเนี้ยเนาะเออใครจะอยู่เนาะ เออเออ อยู่ช่อง สายตะกูห่างโอ้ ชายแดนยี่สิบกิโลครับนี่เห็นไหม บ้านผมอยู่ช่องสายตะกู เออนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยบุรีรัมย์โดนแล้วเห็นไหม อ่าเห็นไหม รายงานมาด้วยรายงานมาด้วยสับบัญชาเนาะ เออเนี่ย รถ ร้อยโลจากชายแดนเออสนามแข่งร้อยโลเออก็เล็งๆไปอีกร้อยโลเอง เออคงไม่ไกลละมั้ง อืมเออที่วัดหลวงตามีเทวดาคุ้มครองสาธุน้ำลึกเงาตื้นเนาะ เทวดาก็ไปแล้วกูว่า ตั้งแต่เขมรอ่าหันปากกระบอกกูว่าเทวดาอพยพแล้วกูว่า เข้าสู่ศูนย์อพยพแล้วอ่าเทวดาเขาไม่โง่นะ
หลบหลบภัยก่อน
ใช่ เออ ป่านนี้เทวดาเขาอยู่ศูนย์อพยพแล้ว <laughs> เขาก็ตั้งวอลลุ่มเหมือนกันเนาะเออมนุษย์นี่ขี้เหม็นเนาะ ทางวัดมีเทวดาคุ้มครองว่างั้นเออดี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  อ่ะอ่ะคุ้มครองไม่รู้กูกับเทวดากับใครเป็นไผเราไปก่อนกัน เอา ยังไงก็อยู่หลวงตาสิ้นคิดต้องอยู่เนาะ อยู่เพื่อจะดูแล อ่าอ่าพวกเราอยู่เนาะอ่าอยู่ในใจของพวกเรานั่นแหละอยู่คุ้มครองพวกเราเนาะ อ่าคุ้มครองหาน้ำดื่มหาข้าวไปให้กินเนาะ ที่ศูนย์อพยพเนาะ เออนะ พอฟังแล้วหนูคิด โอ้โหในใจคนไทยมันขายชาติว่างั้น เออถ้ามันขายได้นะ มันขายยังไงกูไม่รู้นะมันถึงเก่งมากขายชาติเนี่ย เนาะเออกูนี่อยากทำลายภพชาติเนี่ย <laughs> กูได้ยินแล้วมันขายยังไงว่าขายชาติเนี่ย ขายเป็นกิโลหรือขายเป็นยังไง ได้ยินว่าขายชาติเนี่ย มันขายแบบไหนทนายอธิบายที่ขายชาติ ขายแบบไหน
ขายความเป็นอยู่
ขายความเป็นอยู่เนาะ ขายชีวิตของผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเลย ผู้มีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า ได้ยินว่าอย่างนั้นแหละเนาะ
แต่พอขายเสียง
อืมขายเสียงนี่แหละขายชาติ
ขายต่างประเทศ
เออเนาะอันนี้ไปขายขายให้ต่างประเทศขายเสียงให้ขายในหมู่บ้านเนาะ
อ่า
ก็เลยไม่ไม่ได้ขายชาติแต่ถ้าขายให้ต่างประเทศเขาเรียกขายชาติ เออนะ อ่ะอืม อืมถ้ามันน่าไม่อายขนาดนั้นเนาะ ถือว่าทรยศผืนแผ่นดินไทยเราเนาะ อ่าอ่าถือว่าเป็นคนอกตัญญูดีกว่าเนาะต่อแผ่นดินต่อบรรพบุรุษเราเนาะ เออคนพวกเนี้ยเนาะ อ่าอ่าอ่าถ้ายังเพลิดเพลินอยู่ไม่สำนึกอะเนาะ ครับอ่า จำไว้ มันก็จะอ่า อ่าพูดง่ายเนาะอ่า
ครับ
อ่า มันก็จะไปทางที่ต่ำมันไม่คุ้มหรอกเนาะ เออมันเพลิดเพลินแต่พอในภพชาติเดียวนี่แหละนะ จำไว้พวกที่ ทำไม่ดีพวกที่ อ่าทำลาย ลูกหลานอกตัญญูนะ จำไว้นะความอกตัญญูต่อแผ่นดินต่ออ่าบุรพากษัตริย์เนี่ยนะเห็นไหมต่อแผ่นดินต่อบรรพบุรุษเราเนาะ เห็นไหม ถ้าเป็นเด็กเป็นลูกหลานกันเนี้ยโดนสาปแช่งเนาะเออโดนกรรมตัวนี้หนักมากเลยนะ เออพวกว่าขาย ขายชาติขายแผ่นดินเนี่ยเนาะอืม นะ นะ
ที่หลวงตาเยอะค่ะ
โอ้อยากได้ผ้าแบบนี้นะ
หลวงตาเช็คเก่า
โอ้ย อะไรมึงจะเอาไปทำไม <laughs>
อยากกินโ
เอาเอาเอากูเริ่มร้อนแล้วล่ะพูดถึงเขมรแล้วเนี่ยขึ้นเลยกูเนี่ย <laughs> กูเริ่มขึ้นแล้ว
ผู้ชายต้องมีร่วมบุญหลวงตาทั้งหมดเลย
โอ้โหนะอืม คุณนายพุ่มกับช่องเม็กเหรอ อืม คุณนายอ้อม แล้วผัวมึงไม่ไม่ทำ <laughs> แหมต้องบอกผัวทำด้วยนะเว้ย เออ อ่ะวันนี้หลวงตาก็จะรวบรวม ให้ทนายที่เป็น สร้างวอลลุ่มอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ในกู้ภัยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะเราจะ support อ่าอ่าดูหน้างานตลอดเนาะ โดยทนายอัศวินเนาะจะทำ รับผิดชอบเป็นผู้สั่งการหรืออยู่ตั้ง war room เนาะ เพื่อจะ อ่าอ่าทำงานเกี่ยวกับอ่า อ่าอะไรนะที่สู้รบเนาะ อ่านะเพราะฉะนั้นใครอยากร่วมทำบุญกับหลวงตาก็เชิญได้เนาะเออเนี่ยนะ เราจะส่งกำลังใจ จากแนวหลังสู่แนวหน้านะ เราจะรบแบบใหม่รบด้วยน้ำใจ เราจะเอาใจรบเนาะเออ เราจะเอาใจส่งไปรบกับเออนี่นะเราจะเอาความดีรบไง เออรบกับความไม่ดีไง เออนี่นี่นี่เนาะเออ เอาเอาแค่นี้ก่อนหลวงตาก็ จะเข้าไปพักผ่อนแล้วเนาะเพราะว่าเออ ตั้งแต่เช้ามาแล้วเนาะเออ เออบ่ายๆค่อยรับแขกกันเนาะวันนี้เนาะขอสาธุการได้ทำเนาะอ่าสาธุ อยากถูกยา